This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all
เจอแล้วหลังนี้เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนละไม แกมันเป็นแบบว่า เป็นรถแบบ trailer เขาเรียกว่า trailer ไหมอ่ะ เออเป็นรถบ้านอ่ะ แล้วก็เป็นแบบว่า ก็จะเป็นห้องห้องน่ารักมากน่ารักมาก เออแบบบรรยากาศดีมาก คือนี่เพิ่งมาถ่ายเพราะว่ากูมาถึงเมื่อวานแล้วกูก็เหนื่อยแล้วกูก็หลับ แล้วกูก็แดก แล้วกูก็หลับ แล้วกูก็ตื่น แล้วกูก็หิว แต่ว่าตอนนี้รอข้าวมาส่งค่ะ คือจริงๆแล้วมันจะมีแบบว่า อาหารเช้าให้เราเลือกตั้งแต่ตอนมาถึง มีอาหารเช้าให้เราเลือกตั้งแต่ตอนมาถึง เสร็จปุ๊บ ก็จะให้ลงไปกินแบบปิด10 โมงอะไรเงี้ย แล้วแบบมึงมาพักผ่อนเราก็แบบไม่อยากต้องรีบตื่นใช่ไหม แล้วก็แบบ เออเขาบอกว่าเอาขึ้นมาส่งได้ก็เลยแบบรออยู่ ตอนนี้คือ10 โมงแล้วแบบบุฟเฟ่ปิดไปแล้ว คือมันมีอย่างอื่นเว้ยแล้วเราเพิ่งรู้ว่ามันแบบมีผลไม้มีขนมอะไรเงี้ยเราแบบ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรรออาหารมาส่ง เนี่ยมันก็จะมีแบบคุณพี่รถกอล์ฟเขาจะมาแล้วกูก็ขวางทางไงอ่ะหลบหลบ สวัสดีค่ะอันนี้คือเก็บผ้าแล้วเหรอ มีแกแล้วก็เป็นแบบว่า มีห้องพักถึง30คันรถเลยทีเดียว30กว่าหรือเปล่าเนี่ยเขามี25ถึง29ตรงนั้นเบอร์31แล้ว แสดงว่ามันมากมายมหาศาลแล้วก็มีแบบริมน้ำไปดูรถกันดีกว่า เมื่อวานเข้ามาถึงแล้วแบบว่าเขาพับ ผ้าเช็ดตัวอะไรไว้อย่างดีฉันก็เอามาคลี่ใช้เรียบร้อยแล้ว มาค่ะ นี่คือห้องของเราเป็นหมวกของดิฉันเองที่ใส่เอาไว้ เตือนว่าอย่ามายุ่งกับรถค่ะ สวนละไมค่ะ รถเบอร์ที่25นะคะ แกแล้วมันน่ารักมากเป็นแบบว่า เขาจะให้กุญแจไว้ดอกไว้ตรงนี้เป็นแบบว่าคล้องค่ะ เนี่ย แล้วอันนี้จริงๆแล้วแกแบบว่า สามารถเปิดแบบ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน ไม่สาระมามา พามพาม ตอนแรกที่เข้ามาก็คือตกใจมากว่า มึงมีเตียงอะไรมากมายรถคือคันนิดเดียวนะคะ แต่ว่านี่แกถ้าแบบว่ามีลูกน้อย B1 B2 ก็ให้มันนอนเตียงเดี่ยว คุณพ่อคุณแม่มันก็ไปนอนเตียงคู่ตรงโน้น นี่ไงคะกุญแจที่ว่า คือประเด็นคืออีฮันน่ะเก็บข้าวเก็บของแล้วค่ะ รอแดกข้าวต้มเพียงอย่างเดียว แต่ว่าก็ระหว่างรอเราก็ทำคอนเทนต์สวยๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกกูพยายามนะมึง กูตื่นมากูพยายามจะทำคอนเทนต์แดดแยงตา กูไม่ไหวว่ะ กูรอเพื่อนตื่นกูบอกมึงถือกล้องให้หน่อย อ่ะ ไป แกแล้วฉันนะเพิ่งมาเปิดดูอีตู้เตียงตรงเนี้ย ฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีไดร์เป่าผมให้ด้วย มึง แล้วไฟฉายไว้ส่องหน้ามึงตอนที่มึงเป่าผมแต่ไฟฉายติดติดดับดับ <laughs> สวนละไม หลอกกูละ ติดติดดับดับไม่เป็นไร ยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เมื่อคืนนะ ฝนตกหนักมาก แล้วมึงคิดภาพนอนอยู่ในรถบ้านที่แบบแอร์ฉ่ำๆอ่ะ โอ้โห มันแบบ บรรยากาศดีมาก แล้วนี่คืออะไรเนี่ย รีโมทแอร์อีกหนึ่งอัน มีแอร์เครื่องเดียว แต่อ่ะเดี๋ยวใส่อีกอันอ่ะแล้วก็มีตู้เย็นเย็นเฉียบเย็นฉ่ำนะคะ อ๋อกูร้อนมาก แต่ว่านี่ไงก็คือเก็บของแล้วฉันปิดไปแล้ว มันก็เลยแบบเย็นได้เท่านี้ ตรงนี้มีสมบัติไปแอบซ่อนไว้หรือเปล่า กูต้องใช้ facility ให้คุ้มค่า เออ กูต้องนอนให้ครบทุกเตียง ยังไม่ได้พาไปดูห้องน้ำเลย ดูห้องน้ำไหมไป เอ้ย อ่ะสไลเดอร์ <laughs> ไปไปไป แกแล้วฉันก็เพิ่งรู้ว่าตอนแรกฉันก็แบบ มารถบ้านอีเหี้ย ถ้าเอา iPad มามีที่เสียบชาร์จใช่ไหมนะ ต้องชาร์จมือถือ ชาร์จ power bank ชาร์จมือถือเพื่อหลายอย่างมาก ปรากฏมึงเต้าเสียบมีประมาณ 800 ล้านอัน 1 2 3 4 5 6 คือมึงเสียบกันเลย มึงชาร์จกันไปเลยทั้งวันทั้งคืน 6 เต้า ห้องน้ำมึงมา นี่ค่ะ มึงสิ่งกูตอนกูมาครั้งแรก กูก็แบบว่า ไอ้เฮียน่ารักมาก ห้องน้ำแบบ ก็น่ารักมีความแบบรถห้องน้ำห้องน้ำรถนะมึงเข้าใจไหม คือแล้วมันก็แบบว่ามันเล็กๆ แต่ว่ามันก็โอเคนะ คือแบบยืนกับเพื่อนสองคนก็ยังสามารถยืนกันได้แปรงฟันนั่งเยี่ยวที่อะไรมันได้เว้ย แต่แบบว่า มึงคิดสภาพว่า น้ำมัน มึงเตรียมน้ำมาจากบ้าน กูแนะนำให้มึงเตรียมน้ำมาจากบ้านนะ เพราะว่าน้ำมันรสชาติแปลกๆ มึงแปรงฟัน <laughs> นี่ แล้วกูต้องเดินเข้ามาในนี้ให้มึงเหรอ นี่ อย่าคิดว่าไม่มีบริการ ครีมอาบน้ำ แล้วเมื่อคืนมึงได้อาบน้ำอุ่นไหมวะ ไม่มีกูก็อาบน้ำเย็นกันแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะโชคดีนะคะ ที่แม่อาบน้ำเย็นน้ำแรงมึง น้ำแรงไหม พอแล้วเปลืองน้ำ น้ำเป็นสิ่งมีค่า นี่แล้วข้างนอกก็มี แชมพู นั่นแหละสุดท้ายพวกฉันเจอไปเมื่อคืน เมื่อเช้าก็เลยแบบ กู เอาน้ำกิน มาแปรงฟัน มือเหงื่อกูไม่ไหวแล้วนี่ไงคะนี่ไงคะ ทำไมเหงื่อเยอะขนาดนี้ ทาครีมกันแดด ฮะ โจมตีครีมกันแดดอีกแล้ว โดนด่าอีกแล้วไม่ทาในแอร์ก็ฉันเดินออกไปแดดมันก็ร้อน ไปพอเลิกมึงกูยังหาวิธีปิดไฟห้องน้ำนี้ไม่ได้อ๋อเอ้ยมึง มันก็ปิดที่ดวงเหมือนอันนี้ไง นี่ตอนแรกมึงจะหาที่ปิดไฟไม่เจอเลยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่ดวงไฟมึงต้องไปที่ต้นตอของมัน เมื่อคืนก็ไม่เป็นไรเปิดไว้เหมือนกันผีเดียว อ่ะ แต่ จำไว้นะคะระหว่างเข้าพัก ลูกค้าต้องดูแลทรัพย์สินของตัวเอง หากเกิดความเสียหายในสวนไม่รับผิดชอบนะคะนะห้ามส่งเสียงดังหลัง4 ทุ่มอุ๊ปส์ ระหว่างเข้าพักจ่ายค่าใช้จ่ายต้องชำระที่ออฟฟิศเช็คเอาท์ blah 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 เบอร์โทรฉุกเฉินโอเคพอละ พอละ เราไปดูข้างนอกดีกว่า แก หันหน้าตามฉันนะ อย่าหันอีกฝั่งฉันหันฝั่งนี้ หันไปสิวะ หันกล้องเป็นหน้าโอ้ย คนไทยหันหน้า สวยไหมเฮ้ยมึงมีโดมอีกลูไอ้เหี้ยคืออะไร เฮ้ยมึงไปดูกัน คืออะไรวะ ไปเร็ว ลืมเขาจะมีจักรยานให้รถละคันด้วยนะมึงเป็นแบบมึงไปปั่นรอบๆมันมีแบบ อันนี้มันคืออะไรบ่อน้ำสระน้ำอะไรเนี่ย แต่ว่ามันสวยธรรมชาติมีคนตกปลามึง ก็แบบมึงก็จะสามารถมีแบบว่า จักรยานคู่ใจของมึงที่เขาให้มาแบบให้ยืมอะหลังละคันปั่นไปงอกแงกงอกแงกในแคมป์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมตรงนั้นน่ะมี นั่นน่ะ2 คันชิง2 คันนั่น นี่คือรถจักรยานนี่เห็นไหม มึงอย่าโฟกัสมือกูสิ นั่นไงจักรยาน มึงซูมเสาอยู่อะนะคะทั้งกูทั้งเพื่อนต่างใช้ไอ้ไม้กันสั่นเฮี้ยนี้ไม่เป็นนะคะเราพยายามจะรีวิวของเรานะ ไปค่ะ แล้วเราจะซูมทำเฮี้ยอะไรมึงหน้าบ้านเราก็มีปะวะ หน้ารถเราไม่กัน ไม่หรอกไม่หรอก ไม่หรอกไม่หรอกที่พูดมา พี่พูดมาเพราะว่าบ้านนี้ก็มีคันนึงมึง อันนี้มันมีส่วนที่เป็นแบบซีเมนต์ด้วยว่ะ นี่ไงแกหรือว่าการที่เราจะดูออกว่าหลังไหนมีคนหรือไม่มีคนอะ ดูที่แบบมีจักรยานมาจอดไว้หรือเปล่า แต่อยากจะปั่นเมื่อวานคือจักรยานยางแบน <laughs> มึงต้องเช็คให้ดีก่อนด้วย กูไม่ควรเดินขึ้นมั่วซั่ว แล้วน่ารักมากคือแบบข้างหน้าก็จะมีโต๊ะแบบแคมปิ้งให้เว้ยมันก็จะมีแบบว่าเตาบาร์บีคิวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเพื่อนก็เอาแบบว่ากระทะแบบหมูหม้อหมูกระทะมาอะไรเงี้ยก็มานั่งกินกันบรรยากาศดียุงเยอะมึงเตรียมกันยุง มีหมามีแมวมารอกินเศษอาหารตอนท้ายไม่ต้องกลัวเปลือง แล้วเป็นแบบ แล้วมันเป็นหมาแมวมีมารยาทนะมึงมันไม่มาแบบว่า ไม่มากวนมึงตอนมึงแดกคือจะมานั่งรอแบบเงียบๆเจียมเจียมแล้วก็ไม่มีกัดกันไม่มีอะไรดีมาก แล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะมีแบบว่าที่ล้างมือให้อะไรข้างหน้าแบบเก๋ๆมาอีกแล้วมาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วดูหันไปเลยมาเลยค่ะมาเลยค่ะ หันทางนี้หันทางนี้เร็วเจออีกแล้วเนี่ยมาไปไหนก็ตามมาเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> ละเล่ละเล่ นั่น นั่นไงมันมีคนอยู่เห็นไหมเขามาเก็บข้าวเก็บของเขามาเก็บผ้าเช็ดตัว มันมีคนอยู่ แตงแอบดูได้ปะเขาไปยังอะ ดูห้องได้ปะ อ๋อเออโอเคโอเค ไม่ได้ไม่ได้แกฉันก็เฮียลืมไป ว่าเขามีคนมาใช้แล้วอยู่ๆจะเข้าไปเขาไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวเขาเสียชื่อเสียงไม่ได้ อยากเห็นจังแกดูสิกระโดมแมวอ่ะมันมีหูแมวอ่ะ เหมือนในแบบ เหมือนที่กูเห็นใน อินเทอร์เน็ตเลย อันนั้นมีเต็นท์เก๋ๆเอ้ามันก็มีเต็นท์ทุกอันนี่หว่า เออเก๋ว่ะ ไปดูซากหันไปดูซากอารยธรรมแกเห็นไหม หน้าฉันซูมใกล้กล้องมาก เพื่อนบอก เตาหมูกระทะ150 บาทไอ้คือเขามีเตาถ่านมาให้ใช่ เขามีเตาถ่านมาให้เราซื้อมาแค่ที่ทอด150 บาทหมูกระทะ เพื่อนบอกเหนื่อยจะขัดมึงทิ้งไว้นี่แหละ <laughs> เหี้ยมาก ซากอารยธรรมเห็นไหม เก๋ที่ไหนทุกหลังทุกหลังมีจักรยาน กูพยายามจะเข้ากล้องอ่ะมันคงไม่ได้แล้วกูจะตกเขาอ่ะ เออ ไปดูริมน้ำกันดีกว่าแก จากที่บอกจะไม่ทำคอนเทนต์รอข้าวต้มหมูจนกูคอนเทนต์ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เพื่อนไม่ครบแล้ว มึงไปยืนตรงที่จักรยานสองคันกันดีกว่า เราจะแบบทำการ warp warp <laughs> แล้วมึงเอาแบบซูมนะ เอาแบบซูม แล้วมันจะฟึบพอฟึบออกมาแม่งไปอยู่นู่นเลย เออทำได้ปะ ทำอะไรโย อะไรวะ เอาดูรถอยู่เหรอ มอเตอร์โชว์เหรอ ดูรถที่บ้าน เออ ดูแล้วแซวแซวเนี่ย รอข้าวต้มหมูมาเสิร์ฟอยู่ ตื่นกันหมดละ นี่ถ่ายคอนเทนต์อยู่นี่ นี่นะคะ เบอร์25มี30กว่าห้องหนุน นี่เฮ้ยดู แต่ว่ามันมีเตียงใหญ่อย่างนี้ด้วยนะ สวยไหมเนี่ย มีตู้เย็นด้วยนะเว้ย นี่ดูดิ นี่ดูดิ นี่ดูห้องน้ำก็มีไมโครเวฟไอ้เหี้ยมันธรรมดา กาน้ำ เอ๊ะ ต้องดูว่ามันยังไงล่ะมั้งไม่รู้เหมือนกันถ้าหนูไม่กินทุเรียนก็เลยไม่รู้ ใช่บุฟเฟ่ นี่ อันนั้นขั้นบันไดปะวะ แต่มันบันไดไม่มาก ข้าวไม่มาเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก ขำๆถ่ายนู่นนี่ไปเลยเธอเปื้อน แหม เช็คความหล่อก่อน เช็คหน้าเช็คผม กินถั่วแปบทอด <laughs> เออโอเค เอ้ยใส่หมวกด้วย1 2 3ถ่ายรูปคู่ เนื่องจากรอแล้วรอเล่า ข้าวต้มหมูกูก็ไม่มานะคะ <laughs> ลืมฉันหรือเปล่า ไป ลงไปเลยดีกว่า บอกว่า พวกเรามาแล้วมาถ่วงข้าวต้มหมู <laughs> หิวแบวนี่ทุกคน โอ้ยมีลามะ ลามะ เอ้ย แม่ ลามะร้องแบบนี้หรือเปล่าแต่นี่มันแกะนี่แก ถึงแล้ว นี่กูจะบอกว่าไม่ได้กินข้าวต้มหมูแต่กูได้กินไข่เจียวฟูฟ่องนะนี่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 ดู ไม่รู้ทำไมไข่เจียวเพื่อนแม่งใหญ่กว่าไข่เจียวกู แต่ว่า เอาเหอะเอาเหอะแล้วก็สั่งอย่างอื่น นี่แค่กินไข่เจียวกับซอสมะเขือเหรอวะ
ต่างก็กิน
น่ากินที่สุด
กับซอสมะเขือ
มีแต่หมาไม่มีคน หมาทำตูดโด่งอะ สวัสดีค่ะ มาถึงร้าน Cave ไปทางนู้นกันไหม มีคนอีกแล้ว เดี๋ยวรอก่อน รอเขาหันหลัง จะได้ไม่ต้องเบลอหน้า ถ่ายตรงนี้ยัง <laughs> ไปอุ้ยมีคนยืนอยู่หน้าป้ายร้านแล้วทำไงดีแก ไปดูทะเลดีกว่ เฮ้ย มันมีบ้านหอคอยสังเกตการณ์ด้วย อันนี้เหมือนโต๊ะเจ้าภาพแบบว่า ประกาศบ่าวสาวแต่งงานอะมึง สามารถจัดงานแต่งได้นะสวยมากเลย บนหอคอยสังเกตการณ์มีแม่ลูกผูกพัน กูไม่อยากเบอร์ใครไปทะเลดีกว่า ออกทะเลไปเลย ออกทะเลไปเลย เฮ้ยมีหมาด้วย สวัสดีครับ เฮ้ยดูนั่นสิ นั่นคือถังเบียร์หรือเปล่า ทำไมถึงไม่มีใครเล่นน้ำทะเลเลยวะ เขาเปิดเพลงด้วยนะ นี่แน่ มึงควรเอาเท้าแตะน้ำนะ แม่ฉันบอกว่าการมาชายหาดแล้วก็เอาเท้าเปล่ามาแตะลงในทราย มันคือการปล่อยกระแสไฟฟ้า มึงให้กูลงมึงลงไปลึกกว่ากูอีก นี่คือเราอยู่พัทยาแล้วค่ะ เฮ้ยเฮ้ย มึงยังตามกูอยู่หรือเปล่าไม้กันสั่น เอาดีๆนะ ชอบแบบอยู่ๆแม่ง กูโคตรงงเลย ไทยแม่งโยกโยกตาย เฮ้ยเราควรจะเขียนคำว่า Storage Story ในทรายหรือเปล่า นี่ไง โคตรน่ากินเลย ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3กว่า หน้าใกล้เกินไป ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3กว่า เขาจะเปิด คิวแรกตอน4 โมงเย็นจองไว้แล้ว สั่งแล้ว ใส่น้ำปลาร้าทุกอย่าง ซื้อกลับบ้านฝากพี่ด้วย เดี๋ยวรอ ตอนนี้ก็ไปนั่งรอก่อน แก่เพื่อนชวนมากินร้าน After Yum ฉันก็ไม่รู้จัก เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่ารอคิวนานมาก รอคิว4 โมงนะคะ ได้แดก3 ทุ่ม ตั้งแต่ก่อนโควิดอะแต่ตอนนี้มันก็หลังโควิดมาแล้ว นี่มาตั้งแต่บ่าย 3กว่า มันก็ยังคนรอนานอยู่นะ แล้วพอมาถึงฉันก็ตกใจมากแกเพราะว่า อีดอกร้านอยู่ในปั๊มมึงกูแบบฮะเลิศเลิศ ช่างกล้องมึง pan สิ pan ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคาวเทค มึงกูว่าน้ำมันแพงแล้วนะ ยำแซลมอนเนี่ย <laughs> แต่ต้องมารอดูกันนะคะเขาบอกว่ามันอร่อยมากนะคะ มันอร่อยมาก มีคนยังมากันไม่เท่าไหร่เลย ฉันเห็นรูปในทีวีเมื่อกี้เนี้ย คนเป็นหนอนงงไปเลย นี่เลย นี่คือแกนี่คือยำ คอหมูทอด ดูสิ สีที่สาดส่องเข้ามาวางเลยค่ะ อันนี้ ยำหมูยอ อันนี้ยำกุ้งสด และนี่คือยำแซลมอนจ้า โอ้ยได้ยินว่าแบบแซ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 บหลาย ยำไข่ปลาหมึกนี่โดนเจาะไปแล้วหน่อยนึง ฉันงงว่าใช้น้ำจิ้มไหนเนี่ย หมูทอด เอ้ย หมูกรอบหมูกรอบ อันนี้คอหมูย่างทอด ข้าวเหนียวขนมจีน รอไม่รอลุยไม่ลุยลุย ไปล่ะ อัพเรื่องนี้สักตอนแบบตี 2อะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะ คนจะได้หิวหิว <laughs> Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ